ลูกรักทั้งหลาย กว่าที่เราจะได้โตมานี้ มีคนอยู่สองคน ที่ดูแลเรามาตลอด ใครเอ่ยเลี้ยงเรามาตั้งแต่เกิด ใครเอ่ยคอยป้อนนมให้เราได้กิน ใครหนอที่ปกป้องพ้องภัยอันตราย เมื่อเราโตขึ้นใครกัน ที่ต้องเหน็ดเหนื่อยหาเงินให้เราต้องเรียนหนังสือ กี่ครั้งแล้วที่เราดื้อกับพ่อกับแม่ กี่ครั้งแล้วที่พ่อกับแม่บอกแล้วเราไม่ฟัง เถียงก็ตามที่จะเอาชนะ ทำประชดประชันใส่พ่อกับแม่ เดินกระทืบเท้าตึงตึงตึง เคยรู้สึกว่าตัวเองผิดหรือเปล่า หรือว่าคนอย่างเรา มันทำอะไรไม่ผิดเลย พ่อกับแม่ทำอะไรผิดไปหมด ถ้าหนูคิดว่าพ่อกับแม่เป็นคนผิด พ่อก็ขอโทษนะลูก แม่ก็ขอโทษ แต่เวลาที่เราผิด เราไม่เคยเลยที่จะขอโทษเขาสักครั้ง วันนี้อยากให้พวกเราทำให้ได้ เสื้อผ้าที่เราใส่ กระเป๋าที่เราถือ เงินทุกบาทที่เราใช้ ใครเป็นคนหามาให้เราลุก ไม่ใช่พ่อกับแม่หรอกหรือ ออกไปทำงานเป็นขี้ข้าให้เขาใช้งาน เขาทำเพื่อใครคิดดูให้ดีๆนะลูก ทำเพื่อเราขนาดนี้ เรายังว่าพ่อกับแม่ไม่ดีอีกใช่ไหม จะให้พ่อกับแม่ทำเพื่อเราไปอีกนานแค่ไหน หรือให้ตายล้มลงใจขาดตายต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นหรือลูก บางคนดูถูกพ่อกับแม่อีก หาว่าจนบ้างเป็นกรรมกร บางคนไม่รู้ไปโกรธอะไรพ่อกับแม่ไม่ยอมคุยกับพ่อกับแม่ เพื่อนเขาร้องไห้เขาสงสารพ่อกับแม่นะลูก เขาไม่ได้อ่อนแอเขาไม่ได้พ่ายแพ้ แม่บางคนต้องยอมทิ้งลูกทิ้งแฟน ไปทำงานต่างจังหวัด เขาไม่ได้ไปเล่นนะลูกเขาไปหาเงิน บางคนเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆยืนเฝ้าร้านตั้งแต่เช้ายันเย็น บางวันก็ไม่ได้สักบาท บางวันถูกเขาโกงทุกวันนี้สงสารเขาบ้างไหมลูก เคยคิดที่จะช่วยอะไรเขาบ้างพ่อกับแม่โทรมาก็ไม่อยากรับสาย แต่เพื่อนโทรมารีบรับรีบคุยอย่างเดียว สงสารพ่อกับแม่บ้างไหมลูก ถ้าวันใดวันหนึ่งท่านต้องจากเราไปยังไม่มีวันกลับมา วันนั้นเราคงดีใจมากเสียเนาะ คงไม่มีใครมาคอยดุคอยด่าจำชี้จำชัยอีกแล้ว ความหวังของแม่ไม่มีอะไรมากหรอกลูก เสาร์อาทิตย์หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวแม่ล่วงลับ ดับชีวา หวังลูกช่วยปิดตาเวลาตาย ไปปิดตาให้พ่อกับแม่นะลูก รอให้เรียนจบมีงานทำ มีเงินเดือนใช้ ซื้อข้าวของไปกองไว้หน้าโลงศพ ปลุกแม่หนูลุกขึ้นมากินนะลูก เอาข้าวน้ำดีๆไว้ตั้งข้างโลง เคาะเรียกแม่ลุกขึ้นมากิน แม่ กินข้าวสิแม่ คนตายที่ไหนจะลุกขึ้นมาได้แล้วลูก